เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิควิธีในของการเล่นยังไงให้ดูมีจังหวะที่ดีกว่าคู่แข่งนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นการดึงจังหวะนะครับรวมไปถึงการแตะบอลก่อนเพื่อที่จะอ่านเกมว่าคู่แข่งจะเล่นไปในทิศทางแบบไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นี่ผมว่าการเล่นแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้เราได้ประโยชน์ในเรื่องใดบ้างนะครับผมมามาดูกันเลยแล้วกันครับมาจังที่จังหวะนี้ครับผมอัลฟองโซเดวี โดนตัดมาก่อนนะครับแล้วเป็นคู่แข่งดักได้ครับคืน ไปแง้มครับให้มาที่บาโตนี่ครับจังหวะนี้ แล้วคู่แข่งตัดมาจังหวะเกมรับเราก็พยายามประคองเกมนะทุกคนอ่ะตัวไหนมันจะไปทางไหนเราก็บังคับตัดไปทางนั้นครับ แล้วมาดูที่เกมบุกของเราบ้างครับขึ้นเกมมา จังหวะนี้อ่ะขึงก่อนนะครับผมถ้าไม่มีจังหวะไปเนี่ยเราพยายาม อ่าครองบอลไว้กับตัวก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีจังหวะชิ่งวันทูเราก็สามารถชิ่งได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าจังหวะไหนแบบเราโดนปิดตำแหน่งเนี่ยเราพยายามดึงจังหวะนิดนึงนะครับเพื่อที่จะเปิดพื้นที่นั่นเองนะครับอ่าอย่างจังหวะนี้ตบเข้าในได้ครับอ่าพลิกเข้าในมาจังหวะนี้อือหือนิดเดียว มาที่จังหวะนี้ครับสตีเวนเจอราร์ดครับ อ่าเข้ากลางไปนะทุกคนพยายามจ่ายบอลไปพื้นที่ว่างนะครับผมพื้นที่ตรงไหนบ้างเราลองจัดดูครับแต่ว่าจังหวะนี้ลองปั่นดูแต่ว่าก็ยังติดเซฟอยู่นะครับ มากันที่จังหวะนี้ครับให้ออกมา เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับดักทางเหมือนกันครับจังหวะของคู่แข่งเราต้องประคองเกมเอานะครับผมสำหรับเกมรับ อย่าเข้าพรวดเด็ดขาดครับแล้วบุกโจมตีขึ้นมาจังหวะนี้ครับนิดเดียว ให้ขึ้นมา จังหวะนี้ฟันได้ แล้วพลิกมาที่จังหวะนี้ครับเดอบรอย จังหวะนี้ครับทุกคนพยายามเลี้ยงจี้ขึ้นก่อนนะครับเพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้กับรูเบนิเก้นะทุกคนดึงจังหวะจี้ขึ้นไปแล้วปล่อย speed นะครับอ่ะปล่อยเห็นไหมปล่อยแล้วแทงครับแทงแล้วโฉบครับเรียบร้อยจังหวะนี้อาจจะแทบไม่มีมุมในการยิงเลยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมองลักษณะเป็นเนี่ยจะมองเห็นได้เลยว่าจังหวะที่เรากระชากเดอะบอยขึ้นไปแล้วก็ รอจังหวะนะครับผมเพื่อที่จะให้ลูมินิเก้วิ่งเติมนะครับจากนั้นเราก็จ่ายนั่นเองมันจะหลุดกับลายกองหลังไปเลยนะครับเวลาจ่ายนะนะครับอันนี้เป็นประโยชน์อย่างแรกครับที่ถ้าเรามองจังหวะเป็นนะครับหรือว่าดึงจังหวะออกนั่นเองนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยได้ประตูแบบ ไม่ได้ยากมากนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมลูกแรกผ่านไปครับแล้วจังหวะนี้ดักมา นี่มาจะเข้าขวาอย่าให้เขาเข้านะครับผม ถ้าตัวไหนเขาจะปั่นเราเราต้องบังคับกันฝั่งนั้นนะครับผมอย่างเนย์ม่าร์เนี่ยถนัดขวานะครับผมเราบังคับกันฝั่งขวานะครับถ้าเขาใช้เมสซี่ฝั่งซ้ายเราก็การบังคับฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับผมเวลาที่เขาจะตัดเข้ามายิงนะครับ โอเคมาที่จังหวะนี้ครับให้มา ให้มาที่โมดิชครับออกด้านข้างไปเลยครับแบบนี้แล้วจังหวะนี้ดึงจังหวะก่อนครับอ่าไม่มีที่ไปก็เข้ากลางได้นะทุกคนไม่จำเป็นว่าต้องขึ้นหน้าอย่างเดียวครับเราต้องหามุมหรือว่าหาพื้นที่ในการเข้าทำก่อนนั่นเองนะครับอ่านเกมก่อนนะครับผมมา จังหวะนี้ครับจ่ายขึ้นหน้ามา แล้วอือหือบอลทะลักเลยครับจังหวะนี้แล้วจิ้มมานิ่มๆครับรุมครับเออหืมพลาดแทบไม่ทันครับ รูเบนิเก้ครับจังหวะนี้ เกือบไปยังดีครับที่เราเรียกประตูออกมาเร็วครับมาจังหวะนี้ตัดก่อนครับคืนประตูไปเลยครับแล้วสาดยาวๆครับแบบนี้ โขกออกมาให้โรชิกี้ครับมาที่จังหวะนี้ครับอาฟองโซเดวี่ครับดึงจังหวะเหมือนกันนะครับนี่เปิดพื้นที่ครับเพื่อที่จะให้วิ่งโฉบแต่ว่าจังหวะนี้ยังไม่ผ่านเลยครับ แล้วคืนมาที่เดอะบอยเดอะบอยจังหวะนี้ มองดูพื้นที่เลยครับชิงวันทูเลยจังหวะนี้อ่าแต่ปุ๊บลูเบนิเก้มันจะวิ่งเลยนะครับผมอ่าเห็นไหมนะครับผมถ้าเรามองจังหวะเป็นนะครับผมโอกาสที่เราจะได้ประตูเนี่ยเราสามารถทำได้เรื่อยๆเลยนะครับผมจังหวะนี้ก็ ปั่นแบบ ประมาณเลยครึ่งหลอดไปนะครับเพื่อที่จะให้มันโค้งหนีประตูนั่นเองนะครับเพราะว่าลูมินิเก้เนี่ยไม่ได้มีค่าปั่นที่เยอะมากนั่นเองนะครับแล้วจังหวะนี้อ้าวคืนพลาดก็จัดสิครับเรียบร้อยครับลูกนี้ อ่ะประมาณนี้ทุกคนในส่วนของการอ่านจังหวะเกมนะครับผมอ่ามองเกมให้ขาดนั่นเองนะครับผมอ่ะเพื่อนๆลองเอาไปทดลองดูนะครับอาจจะไม่ได้เป็นในวันนี้แต่ว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆเราจะรู้จังหวะเองว่าจังหวะไหนเราควรที่จะดึงจังหวะไหนเราควรที่จะบุกนะครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม